แม่หน่อยเปิดใจ เมื่อ20ปีที่แล้ว หมอดูทักว่า ชีวิตของแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋ง จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง
เพิ่นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็บอกว่าอีนางเพิ่นว่าเอาอันไปเอาดอกไม้มาไปพ่อสิเบิ่งดวงให้เพิ่นว่า
อืม เออ
ค่า
อยู่ดีๆก็ย่างมา
แม่นค่าครูเพิ่นเท่าใดวะ2 บาท
เออ
แล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้หาคู่ เพิ่นก็ว่าตัวสิถือลอตเตอรี่อายุ40ปีเด้อเพิ่นนะ แม่น้อยก็ว่าเอ๊ะแม่น้อยซื้อจนซื้อลอตเตอรี่มาตลอดเด้แม่น้อยว่าแม่น้อยสิถูกรางวัลที่หนึ่งคือจั่งเพิ่นเบิ่งซื้อมาตลอดจนว่าสิแอ้มฝาเรือนได้พู้นลอตเตอรี่อีหลีมันคือบ่ถูกพอเทื่อมันคือบ่ถูกพอเทื่อ
ซื้อหลายคัก <coughs>
รางวัลที่หนึ่งแหมบ่เห็นมันถูกพอเทื่อแม่น้อยเลยว่าเพิ่นเบิ่งบ่แม่นบ่
เพิ่นเบิ่งบ่แม่นบ่เพิ่นว่า
อืมอู้หนาว
บัดไปมาก็สิเป็นการถูกรางวัลที่หนึ่งในรูปแบบของ
อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง คิดตอนมาอยู่แรกๆนั่นว่าคิดว่ามันสิดังแรงปานนี้บ่
บ่แม่น้อยว่าแม่น้อยสิพาลูกมาแบบมาร้องมารำมีงานเฮ็ดที่แรกแม่น้อยบ่ได้ว่าแม่น้อยสิมาอยู่นำใด
จ้ะ อืม
นางว่าแม่แม่ไปส่งหนูแล้วแม่ก็กลับมาเฮ็ดงานพากันไปเฮ็ดงานกับพ่อช่วงแรกแม่ว่าแม่สิไปขายของนะนางว่าแม่ไปส่งหนูก่อนไปส่งแล้วก็แม่ก็กลับมาขายของกับพ่อโดนโดนแม่ก็จั่งไปเยี่ยมหนูเพิ่นว่า
จ้ะ
มื้อนี้นะคะ มีโอกาสได้ไปชมคลิปที่แม่หน่อยออกมาพูดคุย อยู่ในห้องแต่งตัวกับคุณป๊อบเนาะ เกี่ยวกับเรื่องที่เมื่อในอดีตเมื่อ 20 ปีที่แล้ว มีหมอดูมาทักแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋ง ถึงที่บ้าน แม่หน่อยบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด เป็นเรื่องที่คิดว่าหมอดูเนี่ยบ่แม่นมาตลอด จนมาถึงปัจจุบันนี้ ถึงบอกเลยว่าคำพูดของหมอดูคนนี้ แม่นน่าเหลือเชื่อค่ะพี่น้อง แม่หน่อยเล่าให้ฟังว่ามีอยู่มื้อนึง แม่พาน้องอุ๋งอิ๋งไปที่ไหนสักที่นี่แหละค่ะ แล้วก็มีหมอดูคนนี้เพิ่นย่างผ่านมาค่ะพี่น้อง เพิ่นมาจากไสก็บ่รู้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นหมอดูมาหาดูดวงตามหมู่บ้านพี่น้อง แต่เพิ่นเนี่ยย่างมาหาแม่หน่อยกับน้องอิง เพิ่นบอกน้องอิงว่า อีหล่า ไปเก็บดอกไม้มาไป พ่อสิเบิ่งดวงให้ เพิ่นบอกกับน้องอิงแบบนี้ ค่าครูก็บ่มีหยังแม่หน่อยบอก ค่าครู2 บาท ค่าครูหมอดูคนนี้2 บาท แล้วก็ดอกไม้ เอามาวางใส่จานให้เพิ่นเนาะ เป็นค่าครูกับเงิน2 บาทกับดอกไม้ที่ให้น้องอิงไปเก็บมานั่นล่ะ แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็ได้ทักแม่หน่อยเนาะ เพิ่นบอกว่าแม่หน่อยเนี่ยสิมีวาสนาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แม่หน่อยก็ว่า หมอดูทักว่าแม่หน่อยสิถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 แม่หน่อยก็ไปกว้านซื้อลอตเตอรี่นะพี่น้อง ซื้อทุกงวด แม่หน่อยบอก ซื้องวดละใบสองใบ งวดละใบสองใบ หมอดูทักว่าแม่หน่อยสิถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ตอนอายุ 40 ปี แม่หน่อยลาวก็ซื้อลอตเตอรี่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็บ่เห็นถืกจักเทื่อ กว่าสิสะสมเงินเฮ็ดฝาบ้านได้เนี่ย ก็ตั้งว่าโดน แม่หน่อยบอก แม่หน่อยก็เลยว่าหมอดูเนี่ยบ่แม่นดอก แต่พอมาเจอเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ แม่หน่อยถึงรู้คำว่าถืกรางวัลที่ 1 ของหมอดูนั่นมันคืออิหยัง ถืกรางวัลที่ 1 ก็คือถืกในรูปแบบของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง ถูกรางวัลที่ 1 ที่หมอดูทักในวันนั้นก็คือการถูกรางวัลที่ 1 ในรูปแบบของน้องอุ๋งอิ๋งปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้น้องอุ๋งอิ๋งทำให้แม่หน่อยถืกยิ่งกว่ารางวัลที่ 1 ค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งพาครอบครัวไปในทางที่ดีมากๆ เหมือนหมอดู แม่หน่อยก็เลยเว้ากับคุณป๊อปว่า เนี่ยล่ะ ก็เพิ่งมารู้ตอนนี้ล่ะว่าหมอดูเพิ่นแม่น และหมอดูเพิ่นหมายความว่า ถืกรางวัลที่ 1 เนี่ย หมายความว่ามีลูกดี ถืกรางวัลที่ 1 กับลูก แล้วแม่หน่อยเล่าให้ฟังว่า ในมือของน้องอิ๋งน่ะ มันสิมีไฝเยอะมาก เป็นเม็ดขี้แมงวันน่ะเนาะพี่น้อง แล้วแม่หน่อยก็เลยเบิ่งตามตำราของแม่หน่อย ที่แม่หน่อยดูเป็นเนี่ย เบิ่งขี้แมงวันว่า อยู่ตรงนั้นตรงนี้มันสิมีเป็นแบบใด ทายอนาคต ทายดวงชะตาชีวิต แล้วแม่หน่อยบอกว่าขี้แมงวันที่อยู่บนมือของน้องอิ๋งเนี่ย ฝ่ามือของน้องอิ๋งน่ะ มันสิเป็นขี้แมงวันที่พาให้รวย พาให้เจริญรุ่งเรือง พาให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แม่หน่อยบอก แม่หน่อยเบิ่งให้ลูกสาว ซึ่งเบิ่งมือของน้องอิ๋ง แม่หน่อยบอกว่ามันสิมีขึ้นมาเลย แต่ว่าเบิ่งมือของคนปกติแบบสาวบัวแบ้นะคะพี่น้อง สาวบัวแบ้บ่มีเลยนะคะ ซึ่งสาวบัวแบ้เนี่ยเป็นคนปกติทั่วไป บ่ได้มีวาสนาสิรวยคือน้องอิ๋ง บ่ได้มีวาสนาที่จะสิโด่งดังคือน้องอิ๋งดอก ก็คือเนี่ยมือปกติทั่วไปก็สิบ่มีขี้แมงวันอีหยังขึ้นมาเลยเนี่ยพี่น้อง บ่มีแม้แต่เม็ดเดียว แต่แม่หน่อยบอกว่าของน้องอิ๋งน่ะ มันสิขึ้นมาให้เบิ่ง ให้เห็นเด่นชัดเลยว่า มันมีไฟนำโชค ขี้แมงวันนำโชคอยู่บนฝ่ามือของน้องอิ๋ง แม่หน่อยเลยเบิ่งว่าเป็นไฟ เป็นขี้แมงวันที่ดี ที่โชค ที่หมาน ที่เฮ็ดให้รวย มันก็รวยอีหลีพี่น้อง น้องอิ๋งบ่ได้ ตอนนี้ยังบ่ได้รวย แต่ว่าหมายถึงเฮ็ดให้ครอบครัวเนี่ยดีขึ้น มีอยู่มีกิน มีบ้าน มีรถเป็นของตัวเอง แล้วก็มันตรงกับคำหมอดูเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่บอกว่าแม่หน่อยสิถืกรางวัลที่ 1 ตอนอายุ 40 ซึ่งตอนนี้แม่หน่อยก็สิประมาณนี้ อายุประมาณนี้ แล้วก็ถืกรางวัลที่ 1 กับน้องอิ๋ง เพราะน้องอิ๋งสามารถสร้างบ้าน 3 ล้าน ภายใน 3 เดือนปิดค่าบ้านหมด ซื้อรถยนต์เงินสด ยาริสเนาะ เคยเห็นน้องอิงไปออกอยู่ แล้วก็ไปดาวน์รถตู้คันใหม่ เพื่อที่สิส่งคืนรถตู้คันเก่าให้พ่อโจไปใช้ในองค์กร เพราะว่าเกรงใจพ่อโจ พ่อโจเบิดลงทุนเนี่ย ในการสร้างวงเนี่ยหลายแล้ว แม่น้อยกับน้องอิงก็เลยรู้สึกเป็นห่วงพ่อโจ เห็นใจพ่อโจก็อยากให้รถตู้เนี่ยไปใช้ในองค์กรเพิ่มเติม เพราะเนื่องว่าตอนนี้รถตู้บ่เพียงพอเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ มันเป็นคำทำนายของหมอดูที่แม่น้อยบอกว่า จากที่แม่น้อยบอกว่ามันบ่แม่นเนี่ย คือมันแม่น แต่มันมา แต่รางวัลที่ 1 เนี่ย มาในรูปแบบของน้องอิง แม่น้อยเล่าต่อไปอีกว่า ก่อนที่น้องอิงเนี่ย เพิ่นสิมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เพิ่นไปสมัครวงใหญ่วงหนึ่งไว้แล้ว แล้ววงใหญ่วงนั้นเนี่ยโทรมาหาน้องอิง ให้น้องอิงเนี่ยเข้าไปออดิชั่นในวันที่ 5 มกรา แต่พ่อเอกนั่น พ่อเอกเว้าว่า คันเฮาสิไปอยู่วงใหญ่แบบนั้นน่ะ เฮาร้องหมอลำซิ่งหากินนำบ้านเฮาดีกว่า พ่อเอกบอกแม่น้อยกับน้องอิงแบบนี้ คือพ่อเอกบ่อยากให้น้องไป ณ ตอนนั้นเนาะ พ่อเอกก็เป็นห่วงอิหยังลูกสาวหลายๆ อย่าง พ่อเอกบอกว่าคันสิไปออดิชั่นนั่น เฮาคือบ่ไปวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ แต่ซึ่งตอนนั้นน่ะน้องอิงน่ะส่งคลิปของน้องอิงน่ะมาออดิชั่นกับบอสโจแล้ว แต่บอสโจน่ะยังไม่ได้เปิดดู เพราะมันไปอยู่ในข้อความสแปมของบอสโจ แม่น้อยบอก แต่มื้อหนึ่งมื้อหยังบ่รู้อิหยังดลจิตดลใจ ให้บอสโจเนี่ยเปิดดูคลิปในข้อความสแปมเนี่ยของน้อง เปิดดูคลิปน้องอิง แล้วก็ติดต่อมาหาน้องอิง และแม่น้อยก็เลยว่าให้น้องอิงเนี่ยไปออดิชั่น น้องอิงว่า หรือว่าเฮาสิไปออดิชั่นในมื้อที่เพิ่นมาเล่นอยู่ศรีสะเกษเลยแม่ น้องอิงก็บอกกับแม่น้อยเนาะ แม่น้อยก็ได้โอกาสก็พาลูกไปเจอกับบอสโจ แล้วก็ไปขอร้องเพลงออดิชั่นมื้อนั้น ร้องเพลงสดๆ บอสโจก็ให้น้องอิงโชว์ความสามารถ แล้วก็ถามน้องอิงว่า เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาว่าน้องอิงทำอะไรมาบ้าง น้องอิงก็บอกว่าอยู่ลำซิ่งมาก่อน เฮ็ดรถแห่มาก่อน ร้องเพลงตามตลาดนัดมาก่อนอิหยัง บอสโจก็ว่าถ้าพ่อให้เฮ็ดเนี่ย เฮ็ดได้เลยบ่ ถ้าบอสโจให้เฮ็ดอะหยังเนี่ย น้องอิงบอกว่าพร้อม พร้อมเฮ็ดทุกอย่าง มีความพร้อมมาก พร้อมที่จะเป็นศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก พอน้องอิงเนี่ยขึ้นไปออดิชั่นบนเวที ขึ้นไปออดิชั่นสดบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง กลับกลายเป็นว่าคลิปออดิชั่นวันนั้น คนดู 24 ชั่วโมง 800,000 วิว ภายใน 24 ชั่วโมง ปัจจุบันคลิปนั้นคนดูเกือบ 3 ล้านวิวพี่น้อง มันเลยเป็นคลิปที่ทำให้น้องอิงเนี่ย ดังตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ และถ้าใครดูอีหลีเนาะ หลายๆ ที่ว่า บ่ว่าสิเป็นพระทำนายน้องอิง พระดังทำนาย หรือว่าหมอดูทำนาย หรือว่าพระเกจิชื่อดังที่ทักน้องอิง ก็สิบอกไปในทำนองเดียวกันว่าน้องอิงเนี่ยเป็นคนมีบุญวาสนา ในอดีตชาติน้องทำบุญมาเยอะมากนะ น้องเป็นนางฟ้าสาย ก่อนที่น้องสิเสียชีวิตไปเป็นนางฟ้าเทิงสวรรค์ น้องก็เป็นเชื้อสายพญานาคมาก่อน น้องทำบุญมาหนัก ทำบุญมาใหญ่มาก และน้องเป็นคนที่มีพรหมวิหารสี่ในตัวเอง มันเลยส่งจิตส่งใจและน้องก็มีบุญวาสนาสายบุญต่อกันกับบอสโจ ก็เลยทำให้มื้อหนึ่งที่ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ถึงเวลาอันเหมาะสมน่ะ น้องกับน้องอิ๋งกับบอสโจก็เลยได้โคจรมาเจอกัน จากที่บอสโจน่ะทิ้งข้อความน้องอิ๋งออดิชั่นไว้ในข้อความสแปม บอสโจก็นึกอิหยังก็บ่รู้ก็ไปเปิดเบิ่ง แล้วก็ได้เอิ้นน้องอิ๋งไปออดิชั่นในมื้อนั้นเพิ่มเติม สรุปบอสโจเซ็นรับน้องอิ๋งเข้าเป็นสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง และตอนนี้กลายเป็นว่าบอสโจกับน้องอิ๋งเนี่ยกลายเป็นพ่อลูกที่ฮักกัน บ่แม่นหัวหน้ากับลูกน้อง แต่ว่าเป็นพ่อกับลูกที่ฮักกันและหวังดีต่อกัน น้องอิ๋งก็มีบารมีเกื้อหนุนให้บอสโจดังขึ้นและรวยขึ้น บอสโจก็มีบารมีเกื้อหนุนดึงให้น้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวมาพบกับรางวัลที่ 1 ในชิ้นรางวัลที่ 1 ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของน้องอิ๋งและแม่หน่อยและพ่อเอกเนาะ แม่หน่อยก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละคำทำนายของหมอดูเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่แม่หน่อยคิดว่ามันบ่แม่น มันบ่แม่น ปัจจุบันนี้มันแม่นมากที่บอกว่าแม่หน่อยถืกรางวัลที่ 1 แม่นอีหลี แม่หน่อยถืกรางวัลที่ 1 ในรูปแบบของลูกสาวอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเอาเรื่องราวที่น่าขนลุกเนาะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ